สวัสดีครับพี่ๆก็วันนี้นะครับเราจะมาเพิ่มเติมในส่วนของคลิปในช่องของเรานะก็คือผมจะมีในส่วนของการรีวิวสินค้าด้วยนะครับก็คือสินค้าที่เราได้สั่งมาเนี่ยครับที่เราจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันของเราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ผมได้สั่งมาจากแอปเราจะมาทำการรีวิวว่าสินค้าตัวนั้นนะที่เราสั่งมามาเป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไงบ้างการใช้งานดีไหมนะฮะแล้วก็ตรงตามปกหรือเปล่าวัสดุอุปกรณ์ดีไหมอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่อง unbox กันให้ดูเลยครับพี่ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากสินค้าตัวแรกกันก่อนดีกว่าครับอันนี้จะเป็นสินค้าตัวแรกนะครับสั่งมาครับผมเป็นฝาท่อระบายน้ำนะฮะสินค้าตัวนี้ส่งมาจากจีนครับใช้เวลาการเดินทางเนี่ยตั้งแต่วันที่ผมสั่งประมาณนะครับแปดวันเนาะคราวนี้ในตัวของสินค้าครับห่อมาครับบอกเลยว่าไม่มีการกระแทกนะฮะไม่มีการกระแทกแล้วก็บางๆครับถุงบางๆส่งมาแบบโง่ๆเลยครับตัวนี้นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยว่าในตัวของสินค้าเนี่ยมันจะตรงตามปกที่เราต้องการหรือเปล่านะครับเราได้สั่งไปหมดสามชิ้นนะครับเป็นฝาท่อระบายน้ำขนาดสิบเอ็ดมิลวัสดุเป็นสแตนเลสครับพี่ค่อนข้างอืมสวยครับใช้ได้โอเคครับตรงตามปกที่เราต้องการเลยนะฮะแต่มันไม่สามารถที่จะถอดฝาด้านหน้าได้นะครับพี่เพราะว่ามันเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยครับเนี่ยเวลาที่เราบล็อกลงไปแล้วเนี่ยมันอยู่อย่างนี้เลยเนาะตัวนี้นะครับเราจะมาใช้ทำการดูดที่ก้นบ่อปลานะครับผมหรือถ้าหากพี่ๆบางคนนะครับอาจจะใช้ตัวนี้ในการทำฝาท่อระบายน้ำก็ได้นะครับมันใช้ได้ลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่าเวลาที่เราฝังลงไปในพื้นปูนแล้วเนี่ยนะฮะพื้นปูนจะเสมอนี่เลยนั่นหมายความว่าเราจะไม่สามารถถอดฝาตัวนี้ได้เลยใส่ลงไปแล้วใส่แล้วใส่เลยครับแต่ร่องตัวนี้ค่อนข้างห่างถ้าหากว่าลักษณะของเศษอาหารหรือว่าอะไรแล้วแต่ที่ลงมันจะตันไหมคิดว่าไม่น่าตันหรอกครับเพราะว่าท่อที่เราใช้เนี่ยผมใช้ท่อขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งมันก็จะเล็กกว่าตัววงนี้ค่อนข้างพอสมควรเลยครับโดยรวมสามชิ้นที่เราสั่งมาครับพี่วัสดุค่อนข้างดีครับแล้วก็ราคาถูกมากนะครับอันนี้ผมสั่งมาชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่กี่สิบบาทเองนะครับเนี่ยแต่ใช้เวลาในการรอนานสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรครับในการรอเราสามารถรอได้อยู่แล้วครับและในวันแรกที่เราทำการรีวิวสินค้าชิ้นแรกของเราเนี่ยครับพี่ฝนก็กำลังตกเลยครับไม่รู้เพราะอะไรครับ <laughs> แต่ช่วงนี้มรสุมเข้าครับฝนก็จะตกบ่อยหน่อยก็ในหน้าตรงนี้นะครับพี่หน้าสแตนเลสตรงนี้เขาป้องกันการถลอกมาด้วยนะเขาก็เลยแบบเหมือนกับว่ามีเนื้อฟิล์มบางๆคั่นมาอยู่ครับพอเวลาเราแปะลงไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลอกเนื้อพลาสติกตรงนี้ออกได้ครับมันก็จะโชว์เนื้อสแตนเลสใสๆสวยๆเลย จริงๆสินค้าตัวนี้ในไทยก็มีขายนะครับที่เพียงแต่ว่าราคามันเนี่ยจะแพงกว่าที่เราสั่งจากจีนนะอีกทั้งว่าพอเวลาที่เราสั่งสินค้าในในแอปพลิเคชันพวกนี้ครับมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันมีคูปองให้เราสามารถจัดส่งฟรีได้นะครับหรือไม่ก็เป็นพวกโค้ดส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ถ้าหากว่าพี่ๆคนไหนสนใจอยากได้สินค้าตัวไหนบอกผมครับเดี๋ยวผมหาให้ครับพี่ นะ คือเราจะเป็นลักษณะของตัวแทนจำหน่ายสินค้าผมสามารถหาให้พี่ได้ทุกตัวพี่อยากได้ประมาณไหนแบบไหนอะไรยังไงพี่บอกผมครับเดี๋ยวผมช่วยหาให้นะ อันนี้สำหรับสินค้าชิ้นแรกก็ผ่านไปครับพี่ครับก็สวยๆครับมันบอกว่าเป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ก็โอเคครับสแตนเลสสามศูนย์สี่สวยๆเลยเห็นไหมฮะ ใช้ได้ครับไม่เป็นสนิมแน่นอนตัวนี้ผมพอจะมั่นใจได้เลยป่ะเดี๋ยวเราไปต่อเนื่องสินค้าชิ้นที่สองกันครับพี่ ในส่วนของสินค้าตัวที่สองนี่นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นก้ามเบรกพร้อมกระปุกเบรกของ มีโอครับเพราะว่าตัวเนี้ยผมได้ทำการสั่งลงมาเพราะว่า อ่าน้องสะใภ้ ที่ลาวเนี่ยครับ เขาอยากจะได้ครับเพราะว่ารถของเขาเนี่ยก้ามก้ามเบรกมันเสียผมไม่แน่ใจนะครับว่าก้ามเบรกหรือว่าปั๊มเบรกเขาเสียหรือว่ากระปุกใส่น้ำมันเบรกเขาเสียแต่เขาให้เราสั่งตัวนี้มาเราก็สั่งมาให้ครับแล้วในแอประบุว่าเป็นสินค้าแท้แท้ศูนย์เบิกศูนย์เลยราคาไม่กี่บาทครับพี่ค่อนข้างถูกมากเหมือนกันตัวนี้ส่งในไทยครับใช้เวลาเดินทางทั้งหมดสามวัน เนาะเดี๋ยวเรามา unbox แกะให้ดูกันเลยครับพี่ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยเพิ่งส่งมาเมื่อเช้านี่เอง เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับพี่ว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง อ๋อมีการกระแทกออกมาดีครับใช้ได้เลยเห็นไหมครับน้อยๆนะครับในการจัดส่งสินค้าหรือว่าส่งพัสดุมันก็ควรจะมีการกระแทกมาบ้างครับถึงแม้สินค้าตัวนั้นน่ะมันจะแข็งแรงไงก็แล้วแต่เนาะอย่างสินค้าตัวเนี้ยมันก็ควรจะมีการกระแทกครับเพราะว่ามันก็อาจจะบุบได้นะฮะ คราวนี้มาดูตรงตัวของก้ามเบรก อ๋อนี่ครับตีตายามาฮ่ามาเลยเห็นไหมฮะ แล้วถุงพลาสติกของเขาเนี่ยมาแบบว่าซีลมาเรียบร้อยครับ ขออนุญาตแกะดูเลยแล้วกันครับผมเพื่อที่จะได้เช็คสินค้าถ้าหากว่ามีตำหนิหรือว่าอะไรเนี่ยเราจะได้ตีกลับคืนได้ผมลืมบอกไปอย่างนึงครับพี่ในการสั่งผ่านแอปพลิเคชันพวกนี้นะครับแอปที่เขาเป็นเอเจนซี่แบบนี้ครับเราสามารถคืนสินค้าได้ภายในเจ็ดวันนะครับถ้าหากว่าสินค้าที่เราได้มาเนี่ยไม่ตรงตามปกหรือไม่ตรงตามที่เราต้องการหรือเอามาแล้วมีความบกพร่องนะครับผม แนะนำว่าหลังจากที่ได้มาเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ครับให้ลองทำการใช้งานดูก่อนนะครับถ้าหากว่ามันเสียนะเราจะได้ทำการส่งกลับคืนแล้วเขาจะตีเงินกลับมาให้เราเป็น wallet ได้ครับพี่ จากนั้นเมื่อเป็น wallet แล้วเราจะไปซื้อสินค้าตัวอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถเอาเงินใน wallet นั่นแหละครับออกไปซื้อได้เลย นะเขาจะไม่ได้คืนเป็นเงินสดมาให้เรานะครับพี่แต่เขาจะคืนเป็น wallet ให้เรามาแทน ซึ่ง wallet มันก็เป็นเงินดิจิตอลส่วนหนึ่งของแอปพลิเคชันแอปนั้นครับพี่ครับ หรือถ้าหากว่าพี่ต้องการที่จะเอาเงินคืนเป็นเงินสดพี่ก็ต้องทำการแลกจาก wallet นะฮะออกมาเป็นเงินสดซึ่งมันก็จะมีการหักค่าธรรมเนียม เล็กน้อยครับพี่ไม่เป็นไรครับในส่วนตรงนั้นแต่ผมแนะนำว่าไม่ต้องเอาออกมาหรอกครับเพราะว่ายังไงเราก็ได้ซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วคราวนี้มาในส่วนของก้ามเบรกนี่นะครับผมได้สั่งมาเป็นสีดำ เป็นปั๊มเลยครับ โอ้สวยงามเลยครับพี่ครับมาพร้อมสายไฟสวิตช์เรียบร้อย ตรงในส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะอยู่ทางด้านขวามันเป็นดิสหน้าครับพี่ อันนี้เรายังไม่เติมน้ำมันเบรกนะการกดเบรกมันก็เลยจะจมหน่อยครับแต่ว่าการเด้งสปริงดีมากเลยครับเนี่ย หน้า หน้าคอนแทคตรงนี้ค่อนข้างสวยครับหน้าสวยเลยแล้วก็ช่องดูน้ำมันเบรกนะก็ชัดเจนครับสดใสดี ไม่มีรอยถลอกครับผมมาดีมาก สวิตช์แน่นหนาดีครับใช้ได้ ในส่วนของก้ามเบรกดูแข็งแรงดีครับพี่ ตัวปลั๊กเองนะครับตัวปลั๊กตัวแจ็คเนี่ยเป็นปลั๊กสองขาครับสวยเลยครับมาไม่มีร่องรอยการใช้งานไม่มีการเคลมมาหัวน็อตเนี่ยครับใส่ปิ้งเลย นะส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะใช้ต่อกับ ตัวสายที่จะลงไปแม่ปั๊มเบรกนะตรงนี้ ในส่วนของตัวหนังสือตรงด้านนี้ครับมันเป็นลักษณะของการตีนูน นะครับมาเป็นพิมพ์นูนขึ้นมาครับ ก็สวยงามครับ ขันด้วยน็อตสองตัวปิดฝาเอาไว้เอาไว้เติมน้ำมันเบรกนะครับตรงนี้ โดยรวมๆนะครับสินค้าตัวนี้ผมว่าสวยเลยทีเดียว สวยเลยครับเนี่ยราคาไม่แพงด้วย แล้วเราไม่ต้องออกไปหาซื้อถึงร้านนะครับอันนี้เรารออยู่ที่บ้านครับแค่เขี่ยโทรศัพท์เท่านั้นนะครับในสินค้าตัวนี้น้องสะใภ้ได้สั่งให้ผมช่วยสั่งซื้อให้ นะครับผมก็หาให้แล้วก็สั่งให้เขาเลย นะ ถ้าหากพี่คนไหนสนใจจะให้เรารีวิวสินค้าตัวไหนนะครับสามารถส่งเข้ามาให้เรารีวิวได้นะครับพี่หรือถ้าหากว่าอยากได้สินค้าตัวไหนนะครับแล้วพี่หาไม่เจอบอกผมครับ เดี๋ยวผมจะช่วยหาให้พี่เองครับจะส่งลิงก์ไปให้พี่ทำการคลิกถึงที่เลยครับผมแล้วผมรับรองเลยว่าในสินค้าที่ผมส่งลิงก์ให้พี่นั้นนะครับผมบอกเลยว่าสินค้าตัวนั้นดีจริงครับพี่ผมบอกเลย นะแล้วสินค้าทุกตัวที่เราได้สั่งมาแบบนี้นะครับพี่ ผมได้ทำการเลือกแล้วครับเราอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราแน่นอนนะเราถึงได้สั่งมา เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องกังวลครับในสินค้าทุกตัวที่ผมได้สั่งเข้ามาตรงนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ของช่องเลยนะครับที่พี่สามารถที่จะคลิกตามผมไปได้เลย นะครับ เราเลือกเรียบร้อยแล้วครับพี่มั่นใจได้เลยครับตัวผมเองเนี่ยเวลาซื้อของนะครับพี่ผมเป็นคนที่เลือกมากครับผมจะเลือกชิบหายไวป่วงเลยครับพี่เลือกมากๆเป็นคนที่เลือกเยอะครับเอาจนแบบว่าได้ราคาถูกและถูกใจจริงๆผมถึงจะสั่งมาใช้ครับพี่เพราะถ้าหากว่าสินค้าตัวนั้นสั่งมาแล้วมันไม่ดีเราก็ไม่อยากใช้ใช่ไหมครับ นี่แหละครับคือเหตุผลของเราเพราะฉะนั้นจงมั่นใจเราได้เลยครับพี่ครับว่าสินค้าทุกตัวที่เราสั่งมาดีจริงครับ บ๊ายบาย